แล้วค่ะยูทูบเบอร์ไทยนะคะในต่างแดนโดนคนไทยด้วยกันขู่ว่าห้ามกลับประเทศไทยถ้ากลับประเทศไทยเมื่อไหร่เจอดีแน่นะคะโอ้ยสวัสดีนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเยี่ยมชมนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะที่มาเยี่ยมชมช่อง Paduern Channel นะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันมากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะขอให้พี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันสู้ผู้สู้คนนะคะพี่น้องจ๋า เคยเจอแต่ยูทูบเบอร์ลาวนะคะว่าถ้ายูทูบเบอร์ลาวที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยถ้ากลับประเทศลาวเมื่อไหร่เจอดีแน่บางทีอาจจะไม่ได้กลับประเทศไทยเลยก็อาจจะเป็นได้เห็นแต่เขานะคะไม่ได้คิดว่าจะเจอกับตัวเองเนาะนะคะ แล้วทีเนี้ยพอมาเจอกับตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะพูดคำไหนดีเลยนะคะเอาเป็นว่านี่เลยนะคะคลิปนี้เลยเนาะ ที่ แอดมินเคยออกคลิปไปนะคะแล้วทีเนี้ย ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะก็พูดเรื่องเกี่ยวกับคนลาวที่แบบว่า คนลาวบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเจริญล้าหลังประเทศลาวประเทศลาวน่ะเขาเจริญไปไกลกว่าประเทศไทยเนาะทีเนี้ยก็มีหนุ่มไทย คนหนึ่งในประเทศไทยเรานะคะก็สวนกับคลิปของคนลาวคนนั้นเขาไปเนาะแล้วก็บอกว่าประเทศลาวนะเขาเจริญไปไกลแล้วแต่ประเทศไทยเราเนี่ยกำลังจะพัฒนาเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกครั้งนะคะแล้วก็จะขึ้นให้ดูตรงนี้ด้วยเนาะนะคะ หนุ่มลาวเขาพูดมานะในหนุ่มไทยก็สวนกลับไปเนาะนะคะก็บอกว่า ลาวเอ้ยบอกว่าเจริญกว่าไทยแล้วน่ะชมเชยชมเชยไทยรู้ตัวว่ายังไม่เจริญเพราะต้องสร้างถนนต่างระดับอีกมากมาย ทางเดินลอยฟ้าสายไฟลงดินรถไฟฟ้าอีกหลายสาย หัวรถจักรรถไฟพลังงานไฟฟ้า ตู้รถไฟไทยทำสร้างเอง สถานีฐานส่งยานอวกาศดาวเทียม โครงการพลังงานดวงอาทิตย์เทียม โครงการสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง สองพัน กว่ากิโลเมตร โครงการแลนบริดจ์ เขตเศรษฐกิจ พิเศษภาคตะวันออกใต้เหนือกว่าจะ ครบต้องรออีก สิบถึงยี่สิบ ปีสู้ลาวไม่ได้หรอกนะคะอันนี้เป็นคำประชดหรือว่าตอบกับหนุ่มลาวคนนั้นเนาะนะคะทีเนี้ยก็มีคนไทยคนหนึ่งเนาะเขาไม่ไม่ได้มีชื่อนะคะเขาไม่ได้มีชื่อเขียนแต่แบบว่า S U S user เฉยๆเนาะทีเนี้ย ก็มาเข้ามาในคอมเมนต์ในคลิปคลิปนั้นเนาะนะคะในคลิปนี้แหละนะคะนี้เลยขึ้นให้ดูนี้เลยนะคะในคลิปคลิปนี้ว่าให้ แอดมินเองนะว่าให้ Pa Duern เนาะเขาก็บอกว่าเอ่อ ป้าเดือนจะรักชาติลาวมากก็พูดภาษาลาวสินะคะอย่าพูดภาษาไทย แล้วป้าเดือนก็อย่ามาเหยียบแผ่นดินไทยให้เห็นนะเป็นเรื่องแน่นะคะนี่เลยนะคะเนี่ยคอมเมนต์ที่ให้เห็นนี่เลยเนาะนะคะโอ้ยนะคะไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนป้าเดือนเป็นคนไทยนะคะยังไงก็ขอกลับประเทศไทยบ้างนะคะอย่างน้อยๆก็ สองสาม ปีครั้งหนึ่งหรือว่าปีละครั้งอะไรขนาดนี้นะคะแต่ อยู่เลยนะคงไม่ได้อยู่เนาะนะคะแต่ยังไงก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะคะการ ที่เราเป็นสื่อเนี่ยนะคะเราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องว่าให้คนนั้นคนนี้หรือว่าถึงถึงแม้ว่าจริงอยู่เราอาจจะไม่ชอบคนคนนั้นหรือว่าไม่ชอบประเทศนี้แต่เราเป็นสื่อเราไม่สามารถที่จะไปบอกหรือว่าไปด่าเขามากๆได้ที่ผ่านผ่านมาน่ะก็เคยพูดรุนแรงเหมือนกันแต่ทีเนี้ยก็โดน YouTube เตือนมาหลายหนนะคะว่าให้อยู่ในกฎของชุมชนอย่าไป ว่าให้คนอื่นเขารุนแรงเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสื่อเราจำเป็นต้องเป็นกลางนะคะจึงไม่สามารถที่จะ พูดอะไรออกไปได้เต็มปากทีเนี้ยแต่เวลาคลิปที่เราพูดเนี่ยเราก็คอยให้คนที่เขาดูคลิปเนี่ย แล้วแต่จะคิดหรือว่าจะเห็นในความคิดเห็นของคนคนนั้นกันว่าอย่างไรนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การที่คนคนนี้เนี่ยที่เขาออกมา ขู่ว่าไม่ให้กลับไปเหยียบประเทศไทยเนี่ย ทำไม ไม่ดูคลิปให้จบก่อนนะคะก่อนที่จะคอมเมนต์ดูคลิปให้จบคลิปก่อนว่าเนื้อหานั้นน่ะไปทางไหนหรือว่าคุยเรื่องอะไรนะคะแล้วค่อยคอมเมนต์เนาะนะคะไม่ใช่ว่าดูแค่หัวข้อเท่านั้นเสร็จแล้วก็มาบอกว่าอาอยากกลับประเทศไทยนะกลับประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องแน่นอนอะไรอย่างนี้เนาะนะคะโอ้นะคะขอขอเถอะนะคะอย่างน้อยๆก็อายุมากแล้วนะคะอย่างน้อยๆก็ขอให้ได้ไปเห็นประเทศไทยบ้างเนาะนะคะอืม ก็อย่างที่พูดเนาะนะคะเราเป็นสื่อเราไม่สามารถที่จะพูดอะไรที่มัน นอกเรื่องไปได้แล้วหรือว่ารุนแรงได้นะคะก็อย่างที่ว่าโดน YouTube เขาเตือนมาหลายหนก็จำเป็นต้องซอฟลงด้วยนะคะเพราะว่าเราต้องอยู่ในกฎของชุมชนนะคะนี่แหละเนาะ การที่ เคยเห็นคนอื่นเขามามากมายแต่ไม่เคยคิดว่าจะโดนกับตัวเองว่าขู่ไม่ให้กลับประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีเนี้ยถามว่ากลัวไหม ก็ คงคิดว่าอืม ก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะก็ไม่กลัวเลยล่ะนะคะบอกว่าไม่กลัวเพราะว่าตัวเองมั่นใจว่าเราไม่ได้ไปรักประเทศนั้นมากหรือว่าไปเกลียดประเทศนี้น้อยเนาะนะคะ การที่เราจะพูดหรือว่าเราจะเอาเรื่องอะไรสักอย่างมานำเสนอเราจำเป็นต้องพูดหรือว่าต้องคุยในเรื่องและเนื้อหานั้นๆเท่านั้น เพราะว่าเราจะไปเอาเรื่องที่ไม่เป็นจริงเอามาพูดหรือว่าไปหยิบยกเรื่องสักเรื่องนึงเอามาคุยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะมันทำไม่ได้นะคะมันทำไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าเป็น YouTube คนอื่นๆหรือว่าหลายๆคนเขาทำเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเอามามิสหรือว่าเอามา ปนเปอะไรกันแบบนี้ได้นะคะแต่ถ้า ทำในสายนี้เราจำเป็นที่จะต้องอยู่ในเรื่องของความเป็นจริงนะคะเราไม่สามารถที่จะบิดเบือนเรื่องราวได้เลยหรือว่าการพูดหรือว่าการอะไรอะ การพูดการนำเสนอถ้าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดไปก็ขออภัยนะคะขอโทษขออภัยด้วยเนาะนะคะถ้าเกิดว่าหลายๆคนคิดว่าตัวแอดมินเองเนี่ยหรือว่า ตัวป้าเดือนเองเนี่ยไปเข้าข้างประเทศโน้นเขามากไปรักประเทศนั้นเหลือเกินก็ไปพูดภาษานั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่นะคะอันนี้มันไม่ใช่เราจะต้องจำเป็นอยู่ในเนื้อหาของเรื่องราวนั้นๆเนาะนะคะก็จะถามว่ารักประเทศนั้นเกลียดประเทศนี้ไหมอันนี้เนี่ยก็ มันเป็นการนำเสนอนะคะมันเป็นการนำเสนอเราไม่ได้ว่าโอ้ฉันเกลียดประเทศนั้นนะฉันจะต้องอ่าไม่พูดดีกับประเทศนั้นฉันจะต้องด่าประเทศนั้นฉันจะต้องเอาเรื่องกับประเทศนั้นให้ได้เลยมาว่าเราอะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยไม่ใช่แต่ถ้า เขามาว่าให้ประเทศของเราอย่างรุนแรงก็ตอบโต้กลับไปอย่างนั้นเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเรื่องไม่รุนแรงเราก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรมากไปกว่านั้นได้โอเคนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะโอ้โห อย่านะคะขอให้ได้กลับบ้านประเทศไทยบ้างอย่างน้อยๆอ่ะก็เป็นคนไทยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งขอบอกว่ากรุณาดูคลิปให้จบก่อนเนาะนะคะแล้วค่อยสรุปนะคะโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่องป้าเดือนเนาะยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ